ไม่ถึงหัวใจเธอ
เมื่อกี้ดูวันกันมาห้าปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้มาพบกับตัวจริงเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ขำไปนี่ไม่ใช่อะไรเขินใช่ไหม
โอ้โหอ๋อ ไม่น่าแกล้งกันเลย
นี่แบบว่าเปลี่ยนมาเยอะนะ
ฮะ เยอะครับก็เอ่อห้าปีที่ที่
อืม นี่คุณผม
<laughs> น่าจดจำมากเลย
ยังเขินเลย
รู้ป่ะจริงๆแล้วของคุณเนี่ยยังดีอยู่นะ
ฮะ
ถ้าดูผมเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยนะ
ทำไมฮะ
คือตอนนี้ก็ไม่ได้ดีใช่ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าชั้นเลวเลย
ฮะ แค่อยากกันนั้น
เมื่อเมื่อกี้แบบตุ้ยบอกว่าหนุ่มๆใช่ไหมหนุ่ม
ฮะสมัยหนุ่มๆฮะประมาณห้าปีแล้วที่สมัยยังแบบเกาหลีเกาหลีอยู่ผมผมแล้วมีเต้นเต้นอะไรอย่างงี้
ๆอ่า อ่
นี่
ฮะ
า
นะเทรนด์มันก็เปลี่ยน
ฮะ
คนก็เปลี่ยนได้
ใช่ฮะ
แหม นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่บอกว่าแฟนๆยังจำได้แหละเพราะว่าเป็นการเปิดตัวเพลงแรกของเราใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ใช่ฮะแล้วถือเป็นเพลงเพลงแรกที่เป็นเพลงของเราเองด้วย
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
นี่
อืม
ผ่านมานานแล้วนะฮะตอนนี้ประสบการณ์ในวงการบันเทิงต้องเรียกว่าระดับขั้นเทพอีกหนึ่งคน
ฮะ อืมฮะ
อืม
เยอะแล้วเยอะแล้ว
<laughs> ฮะ
ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในหลายๆรูปแบบนะเป็นพิธีกรก็เป็นแล้ว
ครับ ครับผม
เล่นละคร
ครับหนัง
เล่นหนัง
หนังโฆษณา
เยอะแยะ
ละคร
ละคร
ไปหมด
เวที
เวทีโอ้เยอะมากเยอะ
เยอะ
เต็มเลย
มาก
มาก
ครับผมเยอะมาก
พอแล้วแหละพอแล้วล่ะ
โอ้
อ้าวพอแล้วเหรอ
พูดเล่นนะตุ้ย
<laughs> ฮะครับผมฮะ
พูดเล่น
เป็นไงคะเป็นไงคะชีวิตที่ผ่านมาช่วงนี้
ก็ถือเป็นพอเนี่ยพอมาพูดย้อนย้อนก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นเอ่อหนทางทางนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตได้ได้เยอะมาก
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งก็ได้ประสบการณ์ในด้านงานต่างๆ
อืม
อืม
โดยเอ่อโดยการที่เราได้ฝึกตัวเราเองไปโดยไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
อืม
อ่าฮะเมื่อกี้ที่เจพูดมานี่ครบยังคะ
อืม
ที่สิ่งที่เราได้ไปทำมา
จริง ก็ก็ครบนะตอนนี้ตอนนี้มันจะไปในทางด้านบทบาท
นี่
อืม
บทบาทการแสดงฮะว่าแบบเอ่อเรายังไม่เคยเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม แตกย่อยไปอย่างนั้นละ
อืม
ใช่ใช่จะเป็นย่อยๆไปละ
โอเค
ใช่เพราะว่าทุกอย่างก็ลองชิมมาหมดละ
อ่าฮะ
ฮะ
อืม
นี่ตอนนี้ก็เหลือแบบว่ารายละเอียด
ครับผม
อื
อ่าฮะ
จากเนื้อก็เป็นเนื้อโกเบ
ม อ๋อ
อะไรอ่ะ